เครื่องพังเสียเงิน สามแสน กว่าก็ไม่พอ แต่ถ้าหากว่าอยากประหยัดต้องซ่อมก่อนเสีย หรือว่า preventive maintenance นี่ก็คือตัวอย่างซ่อมก่อนเสียของรถ Benz viano หรือว่า Vito ครับเนี่ย ดับเบิลยู หกสามเก้า ที่ผลิตในช่วงปี สองพันสิบสอง คันนี้ ก็มา service ซ่อมก่อนเสียในส่วนของ ออยล์เครื่อง หรือว่าฐานกรองน้ำมันเครื่อง ซึ่งรถรุ่นนี้จะใช้เครื่องยนต์ ดีเซล เทอร์โบสี่สูบ รหัส om651 หรือว่าเครื่องยนต์หากินของเบนซ์ท่านผู้ชม ซึ่งเครื่องยนต์หากินของเบนซ์เนี่ยก็จะมีปัญหาที่ทำให้เราปวดหัวเสียเงินหลายแสนเช่นเดียวกัน ซึ่งหลายคนนั้นพลาดนะ ถ้าหากว่าไม่เปลี่ยนเนี่ย ออยล์เครื่องแตกเนี่ย ทำให้เครื่องพังนะ สามแสนกว่าไม่พอซ่อมเพราะว่าต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ ฉะนั้นถ้าหากว่าไม่อยากเสียเงิน สามแสน สี่แสน อยากจะขับรถเบนซ์ ยาวนานคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็แนะนำครับ ซ่อมก่อนเสียคือ ทางเลือกที่ดีที่สุดของคนใช้รถเบนซ์มือสอง และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนออยล์เครื่องออยล์เกียร์ทำช่วงล่างของรถเบนซ์ วีโต้หรือเวียโน่เนี่ยก็สามารถที่จะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากเบนซ์ วี พี ได้ ซึ่งค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนนะก็ประมาณหมื่นกลางๆท่านผู้ชม และคันนี้นอกจากจะทำในส่วนของออยล์เครื่องออยล์เกียร์แล้ว ก็ยังมีในส่วนของระบบแอร์ด้วย ซึ่งก็จะมีปัญหาในส่วนของ blower มันพังนั่นเอง ก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณหมื่นกลางๆเช่นเดียวกัน ทั้ง blower ทั้งออยล์เกียร์ก็จะหยบไปไม่เกิน สี่พัน บาทท่านผู้ชม คนไหนอยากจะ service นะ หรือว่าอยากจะขอข้อมูลก่อนซ่อม ก็ปรึกษาฟรีครับ เบนซ์ วี พี ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า เบนซ์ วี พี การันตีมากที่สุดในรามอินทรา เบนซ์ วี พี ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ